สวัสดีครับพวกเรา
Monday
ประกอบไปด้วย
Slapkiss นะครับ
Only Monday ครับ
เย้
เดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงนะครับ ฝั่ง Slapkiss นะครับ ก็จะมีโดร้องนำนะครับ ปินมือกีตาร์แล้วก็อาร์มคีย์บอร์ดแซกโซโฟนนะครับ
ส่วนฝั่งของ Only Monday นะครับผมทีร้องนำกีตาร์นะครับผมโปรดเบสนะครับก็เฟรมกลองครับผม
ได้แต่นึกถึงอดีต เธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
วันนี้มาถ่าย Live Fiction ครับ 2 เพลงนะครับ เพลงแรกก็คือเพลงบรรยากาศของ Only Monday นะครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือคนขี้โกหกนะครับของ
ครับผม
Slapkiss
บอกเลยเป็นการรวมตัวที่เรียกได้ว่าลงตัวจริงๆฮะ
ก็ว่าไปเรารวมตัวกันได้เป็น band หนึ่งพอดีเลยนะใช่ใช่ไหม
จริงเพราะว่า Slapkiss เนี่ยไม่มีมือเบสและมือกลอง ฝั่งนี้ไม่มีมือกีตาร์กับมือคีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมกันเป็น Mondaykiss พอดี มันเหมาะเจาะไปหมด มันเข้าล็อกไปหมดเลยนะฮะ
เป็นการผสมที่ลงตัวก็เพลงบรรยากาศนะครับผมเริ่มแต่งตอนนั้นไปทัวร์นะครับแล้วก็อยู่บนรถตู้นะครับตอนนั้นนะผมเห็นวิวแบบเป็นตึกเป็นนู่นนี่นั่นนะผมก็เลยเหมือนมีคำขึ้นมาอยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้านแต่ทำให้หัวใจอ้างว้างอะไรเงี้ย แล้วก็
อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง
อ้างว้างจริงหรือเปล่าฮะ
ตอนนี้อ้างนู่นอ้างนี่ครับ <laughs> ก็เพลงนี้ก็เป็นการพูดถึงบรรยากาศอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราคิดถึงคนคนนี้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีหลายคนหน่อย <laughs> หยอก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 
น่ากลัว
ส่วนฝั่งของเพลงคนขี้โกหกเป็นไงบ้างฮะ
คนขี้โกหกใช่ไหมครับ คุณจะเอาแบบสั้นหรือแบบยาว
เอาแบบสั้นแล้วกัน
แบบ
อุ๊ยสั้นไป
สั้นไปฮะสั้นไป
เพลงนี้จริงๆอ่ะเขียนมาจากหนังเรื่องหนึ่งใช่ เพราะว่าดูแล้วแบบอินมาก
หนังเรื่อง
จอห์นวิก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาจากหนังเรื่อง More Than Blue ครับ เป็นความรักที่แบบว่าเหมือนเราให้ยอมให้เขาไปเพราะว่าเราหวังดี แล้วความพีคของเรื่องนี้คือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับของคนเกาหลีครับ
ก็เลยเป็น inspiration ในการแต่งเพลงนี้คนขี้โกหก
ใช่แล้ว
ในเพลงนี้ก็จะเล่าแบบว่าให้เขาไปเจอคนที่ดี
ถูกต้อง
ให้เขาแบบไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเราแล้วฉันลืมได้หมดแล้วนะฉันสบายมากฉันมีความสุขแต่ทั้งที่จริงทั้งหมดมันคือคนขี้โกหก
ไม่ต้องกังวลฉันไม่เป็นไรอย่ามาสนใจคนที่โกหก การเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร
ผมฟังตั้งแต่ก่อนจะ100,000 วิวนะครับวันแรกเลยผมฟังมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายมากอะ
mood ดีด้วยผมชอบ
mood
mood ดีเพลงประมาณเนี้ยฟังแล้วแบบเออ
mood ดีท่อนต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันสามารถเล่นง่ายแล้วก็ดีดกีตาร์อย่างเงี้ยแบบน้องๆหนูๆเล่นกันได้เล่นง่ายอ่ะฟังง่ายแล้วก็แบบเล่นง่ายเข้าใจง่าย
ข้อดีของมันคือเข้าถึงคนได้เยอะมากด้วยกว้างขวางเพลงนี้
ใช่ หลายวัยหลายวัยเขาเรียก
แล้วก็เมโลดี้นี่ติดหูทั้งคืนเลยครับ
คัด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 ตอนแรกอะผมไม่รู้ว่า Slapkiss เนี่ยจะปล่อยเพลงใหม่แต่ว่าตอนนั้นอะเหมือนผมไปเห็นใน IG ของพี่อาร์มก็แบบเฮ้ยปล่อยเพลงใหม่พอดีตอนนั้นผมก็เลยเข้าไปฟังเฮ้ยแก ดีต้องใช้คำนี้ดีกว่าผม เห็นน้อยนะที่เป็นเนื้อหาแบบนี้ในเพลงไทย แต่ว่าคำโกหกเนี่ยคือเราโกหกเพื่อที่จะให้เขาสบายใจ ซึ่งเนื้อหาเนี้ยหายากมากในเพลงไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่อนฮุกติดหูมากครับทุกคน ผมจำได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ยิน
คนละเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่กูมีท่อนนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันนั้นไม่ได้เสียใจใช้ชีวิตของเธอ
อันดับแรกต้องบอกว่ามันเป็นการ collab ที่ได้สีใหม่เกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนปกติ Slapkiss ก็จะร้องกันเอง <laughs> เล่นกันเองนะครับ ก็ดีใจที่
น้องๆมาครบ
Only Monday ยอมมาเล่นด้วยนะครับ
ผมก็ไม่ค่อยมีใครโกหก
งั้นเราอยู่กันได้
อยู่กันได้
อยู่กันได้
แล้วเนี่ยแก๊งนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดสีใหม่ของเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของน้องทีเองนะครับ หรือว่าลายกีตาร์ของน้องๆเองนะครับ ก็ทำให้แบบว่าเพลงมีสีสันมากขึ้นทั้งสองเพลงเลยนะครับ
มีแซกโซโฟนในเพลงของ Only Monday ด้วย
ซึ่งเพลง Only เนี่ยไม่เคยมีแซกโซโฟนเลย
แล้วก็ไม่อยากมีด้วยน้องบอก
ใช่
จัดอ๋อ
ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกงี้ครับว่าผมรู้สึกยินดีมากที่ฝั่งพี่ๆเขาเป็นคนชวนพวกผมเนี่ยแหละร่วมทำโปรเจกต์นะครับ
เฮ้ยทำไมแกดูเขินนะเฮ้ย
ก็แบบก็ติดตามมา
อยู่
พวกผมเนี่ยติดตาม Slapkiss มาตั้งแต่แรก ๆ อยู่แล้ว ซึ่งไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยซ้ำรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆ แล้วก็ทำงานกับพี่ๆเนี่ยสนุกไม่มีคำว่าเบื่อเลยครับในงานนี้ มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงครับ
ไม่หรอกแต่ละคนเนี่ยจะบอกว่างานเยอะกันนั่นแหละเราไม่ค่อยได้ทำเออแบบงานยุ่งกันอะไรอย่างงี้
ใช่ เนี่ยใช่วงเขาค่อนข้างดังมากเลยนะครับ เพลงเขาเนี่ย
โอ้โห
โด่งดังไปทั่วประเทศนะฮะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลานะฮะ จริงๆการทำเพลงก็คือการใช้แบบส่งออนไลน์ ส่งออนไลน์ก่อนหน้างานประมาณสัก วันเดียว แต่ก็ออกมาดีใช่
ออกมา
ลงตัวฮะ
ลงตัวลงตัว
ได้แต่นึกถึงอดีต ที่ฉันเคยมีเธออยู่ แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตาไปกับมัน เพราะฉันคงไม่อาจลืมเธอได้เลย
แต่งเนื้อใหม่
แถมแถมแถมนิดนึงแถมนิดนึงแถมนิดนึง
เรียกว่า collab
collab collab
เพราะเธอคือแฟนเก่า คนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน ยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่าง แววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจ เพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมได้วันนี้ไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย
ครับขอบคุณครับ ติดตามพวกเราได้แล้วนะครับ ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับผม search ไปเลยครับ Slapkiss Official นะครับ ก็จะเจอพวกเราทันทีนะครับ
ครับผมส่วนของพวกเรานะครับผมก็ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับผมพิมพ์ว่า Only แล้วก็เว้นวรรคนะครับผม Monday นะครับผมเจอแน่นอนนะครับผม
ฝากติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ Live Fiction นะครับ เป็น Only Monday แล้วก็ Slapkiss นะครับ เพลงบรรยากาศและเพลงคนขี้โกหกนะครับผม ก็สามารถฟังได้แล้วทาง YouTube loveis entertainment นะครับ แล้วก็
G Lab ครับ
YouTube G Lab นะครับผม
บอกเลยว่าสุดจัดประหลาดบอกครับ
ก่อนปิดคลิปนี้โทษที ผมอยากได้ยินเสียงเพื่อนคุณมาก
กูกำลังจะพูดว่าแบบพูดไปจบกันกูจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อน
โปรดพูดอะไรนะ
คือผมโคตรชอบเลยครับ พี่เขาชอบยื่นไมค์มาให้ผมตลอดเลย
เฮ้ยนี่ดีนี่ดี
เพลงก็เงียบเลย
ครับผมก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมก็ตั้งใจทำกันมากเลยครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเพียงไหน เราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ แฟนเพลงของพวกเราได้ happy ทุกคนครับผม
พูดดีฮะ
แย่
ติดตามพี่เขาด้วยนะครับ
ติดตามน้องๆเขาด้วยนะครับ
ครับ
ได้ยินเสียงน้องเขาแล้วนะ
เย้
บายบายบายพวกเรา
เจอกันครับผมบ๊ายบาย